ไหนไหนขอดมดูสิมันกลิ่นอะไรอยู่แถวนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรวะเนี่ยไอ้น้อง มันไม่ใช่น้ำหอมฉันนะลูกพี่ นี่นี่ดูสิกลิ่นจักรแลเจเนี่ยเหม็นจักรแลเจเนี่ยไม่ใช่กลิ่นฉันลูกพี่อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดลูกพี่ไม่ไม่ใช่กลิ่นฉัน หิวมากเลยไม่ได้กินอะไรมาเจ็ดแปดวันแล้วมาเจออะไรไม่รู้อาหารใครไม่รู้วางอยู่ตรงนี้ฉันจะจัดเต็มเลย นี่มันซอสอะไรวะพวกนายเอาซอสมาให้อะไรฉันกินเนี่ยรสชาติมันเออโอเคเลยโอเคอยู่ว่าแต่มันซอสอะไรวะเนี่ยฉันจะไม่ขี้แตกเลยไงนะฮะ เออรสชาติมันโอเคถ้าถ้าฉันขี้แตกนี่นายมีปัญหากับฉันแน่นะพวกนะ พื้นบ้านนี่มันดูสะอาดสะอ้านจังเลย นอนที่ไหนก็น่านอนไปหมดเลย
ช่วงนี้อากาศมันร้อนอยู่ข้างบนก็ร้อนอยู่ข้างล่างก็อันตรายนอนแช่น้ำสักหน่อยหวังว่าจะไม่มีไอ้จระเข้อยู่แถวนี้นะไม่งั้นฉันตายแน่เลยเนี่ยถิ่นมันชัดๆเนี่ยถิ่นจระเข้ชัดๆเนี่ยในน้ำเนี่ยไอ้ตากล้องข้างบนเดี๋ยวช่วยฉันดูหน่อยนะพวกเผื่อมีอันตรายมาฉันจะได้เห็น ร้อนมากเลยขอเยี่ยวใส่ในน้ำหน่อยเถอะ ขี้เกียจไปห้องน้ำแหละ พวกพวกอะไรติดหน้านายอะไรติดหน้านาย ไอ้ตอนนี้มันอยู่นิ่งไม่เป็นเดี๋ยวเบิร์ดกะโหลกให้เลยเนี่ย
รสชาติมันได้เลยนี่รสชาติมันได้เลยเนี่ย อาหารรสชาติใหม่หรือเปล่าเนี่ย รสชาติหนู ว้าว นี่สุดยอดมากเลยแซ่บหลาย อากาศข้างบนมันค่อนข้างที่จะร้อนนะพวกเราต้องแช่นานๆสักหน่อย
รู้ไหมว่ากว่าฉันจะตัดสินใจลงมาแช่น้ำได้ในคิดเป็นวันนะฉันกลัวน้ำมากเลยรู้หรือเปล่า
อย่างนายนี่มันต้องแช่นานๆพวกเพราะนายเหม็นเกิน
เอ๊ะกินอะไรอยู่แถวนี้กินอะไรอยู่แถวนี้ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ขี้ไม่เช็ดตูดแน่เลย
ไอตัวเล็กๆนี่ไม่ไหวเลยข้างหลังนี่มาหักหน้าอายชิบหายในนี้ดีกว่า
ที่อื่นก็มีให้จับเยอะแยะไม่รู้จะมาเรียงกันอยู่ติดกันตรงนี้ทำไมขาดความอบอุ่นหรือยังไงวะเนี่ย ใช่แล้วฉันขาดความอบอุ่นพวกฉันต้องการอยู่ไกลๆพวกนายเนี่ย ฉันขอเงียบหน่อยนะพวกดูดูรอบด้านให้ด้วยนะเดี๋ยวขอหลับก่อนง่วงง่วง นอนอยู่ดีๆไม่รู้ว่านายจะยืนขึ้นมาบังวิวทิวทัศน์ทำไมหันตูดมาใส่หน้าฉันอีกน้ำก็ไม่อาบอีกแถมเหม็นอีกเฮ้พวกหลบไปสิไปนั่งอยู่ที่เดิมนายโน่นไปมาบังฉันทำไมวะเนี่ยกินแล้วก็นอนฉันเมื่อยขาพวกขอไปขี้ก่อน ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยพวก ดูบริเวณรอบๆมันน่ากลัวจังเลยมันมืดเนี่ย ฉันว่าฉันเริ่มง่วงนอนแล้วนะคนสวยฉันกินเพิ่งอิ่มนี่ดูท้องฉันสิแน่นมากเลย เอาฉันไปนอนดีกว่าคนสวย วันนี้ได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านไม่เป็นสุขกายสุขใจเลยคันตลอดเวลาเลยเนี่ยคันหางคันแถวๆเนี่ยไม่มีความสุขเลย ฉันบอกแล้วก่อนออกมาเที่ยวให้อาบน้ำอาบท่า นี่เป็นไงล่ะมาถึงนี่คันตลอดเลยรำคาญสายตามากเลยเนี่ยคันคันขูดๆอยู่เนี่ย
นี่อาหารนี่ฉันมาเจอนะพวกนี่นี่เป็นไงอร่อยไหม
โอ้รสชาติใช้ได้เลยพวกแบบนี้ต้องต้องกินเยอะๆหน่อย
เฮ้ยกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะพวกเดี๋ยวนายเดินกลับบ้านไม่ได้นะดูตัวนายสิ
เออตัวนายก็เหมือนกันอ้วนๆเหมือนกัน
พวกมีใครมาก็ไปดูข้างนอกไหนวะมีใครมาไม่เห็นมีใครเลย สงสัยนายหลอนนี่พวกดูไอ้ตัวข้างหน้าที่อยู่ดีๆก็เป็นอะไรไปไม่รู้ เออเป็นอะไรไปก็ไม่รู้สงสัยมีโรคประจำตัว กินของผิดหรือเปล่าวะเนี่ยแบบนี้ฉันว่าต้องติดต่อโรงพยาบาลด่วนแล้วโทรหาโรงพยาบาลให้หน่อยไอ้ตัวข้างหน้านี่ไม่ค่อยสบาย เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย บางทีฉันคิดว่าเขาอาจจะกินเยอะเกิน
เป็นยังไงบ้างพวกวิวทางนู้นสวยหรือเปล่า
เออวิวมันก็สวยดีนะพวกทางนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
อ้าวเดินมาข้างหลังก็ไม่บอกอีกเราจะไปไหนวะนั่นน่ะจะไปที่ไหน
ฉันปวดขี้พวก เฮ้หวัดดีคนสวย เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าไม่ได้เจอกันตั้งนานยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะเฮ้สบายดีมีอะไรไหมฉันกินบ้างวันนี้ขนมเหรอโอ้ว้าวอร่อยจังเลยอืมรสชาติที่ฉันชอบเลยก็รสนี้รสขี้ใช่ไหมฉันชอบเลยขี้เนี่ย
ไอตัวเล็กๆนี่มันไปโดนตัวไหนมาวันนี้เดินไปเดินมาบังวิวอีก น้ำก็ไม่อาบอีกเดินไปเดินมามันอยู่นิ่งไม่เป็นเลยยังไงมันลูกไข่วะเนี่ยฮะ ของดีมีน้อยพวกเราต้องแบ่งกันกินกินแล้วก็ต้องดูลาดเลาด้วยนะ เพราะอาหารนี่ฉันไปขโมยเข้ามาพวกรู้เปล่ากว่าจะได้มานี่ยุ่งยากมากเลยต้องดูลาดเลาช่วยกันนะ
อย่าให้เจอนะว่าใครมาขโมยอาหารฉันไป แอปเปิลของฉันครึ่งลูกวางไว้ตรงนี้หายไปไหนวะ
เฮ้ยพวกอยู่ทางนู้นขยับไปไหนสิ
ขยับอะไรแล้วพวกมันสุดแล้วทางนี้มันสุดแล้วเอ้ยจะปีนมาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวโดนตกลงไปตายเดี้ยงกันหมดเนี่ย
พวกนายดูมาข้างหน้าดิฟังฉันนะเรียงกันดีๆเรียงกันดีๆพื้นที่มันมีน้อยจะมีตัวอื่นมาอีกเยอะเข้าใจไหมงานนี้เราต้องแต่งชุดเหมือนกันต้องเป็นทีมเข้าใจไหมสามัคคีกันนะ
รีบกินเร็วๆนะพวกนี่หญ้านี่กำลังสวยงามเลย เดี๋ยวเขาเอาฟุตบอลมาเตะนี่ไม่ไม่มีหญ้าตรงนี้กินเลยนะพวกกินไวๆจะเดินไปไหนรีบกินนะรีบรีบกิน ตอนนี้รู้สึกอิ่มมากเลยอาหารก็มีแต่ของเดิมๆไม่รู้จะกินอะไร ไอ้เซ็งมากเลย อาหารมีแต่ของเดิมๆหากินยากเดินออกกำลังกายสักหน่อยดีกว่า ตอนนี้อิ่มและอิ่มและอาหารไม่อร่อยเลย แถวๆทางนี้มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย มีอะไรกับฉันหรือเปล่าวะพวก มีอะไรกับฉันหรือเปล่าวะ ฮะหามีปัญหาอะไรเปล่า ถ้าไม่มีก็ไปไกลๆเลยไป ฉันหงุดหงิดมากเลยตอนนี้คันตัวมีอะไรไหม
ขยับปากไปไกลๆฉันหน่อยพวกฉันเหม็นปากนายมากเลย ทรงผมก็มาตัดเลียนแบบฉันอีก อาหารแถวนี้มันค่อนข้างที่จะอึดอยาก หากินยากมากเลย อากาศก็ร้อนร้อน ไอ้พวกนั้นมันจะเดินไปไหนของมันว่าอากาศยิ่งร้อนๆอยู่
เดินดีๆไม่ได้หรือไงว่าไม่รู้จะมาสะบัดหางทำไมเนี่ยสะบัดไปสะบัดมาโดนหน้าฉันอีก ทำไมพวกเราเหมือนกันจังเลยว่าพวก ถ้าเราออกมาจากแม่เดียวกัน ไม่รู้ตัวไหนเป็นแฝดตัวไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยพวกดูนู่นข้างหลังนายนู่นมีใครไม่รู้เอากล้องส่องมาทางเรา เห็นหรือเปล่าข้างหลังนายนู่นอ่ะดูสิข้างหลังไม่รู้ว่าใครมาดูนี่อยู่ข้างหลังนู่น เห็นไหมเห็นไหม
อะไรวะ ใครมาข้างหลังอ่ะไม่เห็นเบเลย กวนใจมากเลยกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งเพลิน
เสียงเพลงลอยมาจากที่ไหนวะ ใครมาเปิดเพลงอยู่แถวนี้วะเพลงนี้ชอบเลยเนี่ย ได้ยินทีไรอดโยกไม่ได้เลย
อาการฉันนี่มันกำลังหนักมากเลยเดี๋ยวฉันเล่นไปเยอะเกินเนี่ย
ถ้าไม่กินก็ถอยไปเหยียบไปเหยียบมา ใช่มันอนอัวจริงๆเลยไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ย ตัวอื่นเขากินอยู่เหยียบย่ำไปย่ำมา ไม่มีมารยาทเลย
รู้สึกเหนื่อยเมื่อยเพลียสายตาง่วงนอน ทำยังไงดีวะกาแฟก็ไปดื่มมาแล้วยังไม่หายง่วงต้องเคี้ยวหมากฝรั่งสักหน่อยละ
อากาศช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะร้อน น้ำก็ไม่มีให้ดื่ม เจ้าของไปไหนไม่รู้ไม่เอาน้ำมาให้นะจะต้องเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่เนี่ย เหม็นไอ้สองตัวข้างหลังก็เหมือนกัน ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันมันแห้งแล้งเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้ตัวข้างหลังจะบ่นอะไรของมันนักหนาว่าอากาศยิ่งร้อนอยู่ ใครก็ได้ช่วยเอาน้ำมาให้พวกเราทีตอนนี้อากาศร้อนร้อน